วู้ฮู้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ I am pimmie และแกะกล่องของติ่งอีกแล้วนะคะ เธอ ปีนี้นะคะ TFBOYS ครบรอบ สิบ ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบใจหายมากทุกคน คือยังไงอะเราก็คิดว่าวันนี้อะมันจะต้องมาถึง แต่ไม่คิดว่าพอมาถึงจริงๆแล้วเราจะทำใจไม่ได้อะ คือเราได้ดูคอนเสิร์ตครบรอบ สิบ ปีไปแล้วนะคะ คือสามหน่อไม่ได้บิวอะไรเลยเว้ย เขาก็แบบแฮปปี้มีความสุขกันดี แต่เราอะพอฟังเพลงพอเห็นหน้าเขา พอเห็นเขายืนด้วยกันสามคนแล้วอะ น้ำตาไหลอย่างนี้เลย ร้องไห้สองชั่วโมงทุกคน ไม่ไหวมาก จนถึงวันนี้ยังตาบวมอยู่เลยนะคะ คิดถึงแล้วก็คือ ไม่อยากให้มันจบอะ ไม่อยากให้สัญญาสิบปีมันหมดลงเลยอะ อืม และในวาระครบรอบ สิบ ปี TFBOYS นะคะ เราก็มีของติ่งแน่นอนอยู่แล้วมาให้เก็บสะสมกัน ซึ่งแบรนด์ที่มาจับเอาอีเวนต์สำคัญอันนี้ก็คือแบรนด์ VOBA นะคะ เราไม่แน่ใจว่าชื่อแบรนด์เขาอ่านอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ สะกดเป็น V O B A นะคะ เป็นเอ่อแบรนด์ street brand เออ ที่แบบว่ามีเสื้อมีเครื่องประดับอะไรเยอะแยะมากมาย เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบรนด์เขาเปิดมานานหรือยังนะ แต่ว่าเราเพิ่งเห็นปีนี้นะคะ เห็นคนเริ่มใส่กันปีนี้ แล้วก็เวยป๋อของแบรนด์ก็เพิ่งเปิดปีนี้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ที่เราได้รู้จักเนาะ ก็เขาก็ปล่อยสินค้าออกมาหลายอย่างมากที่เอ่อเกี่ยวข้องกับ สิบ ปี TFBOYS ใช่ เป็นวาระแห่งชาตินะคะ วาระแห่งชาติของเราเลย แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าเออปล่อยตู้มออกมาทีเดียวด้วยนะ เขาปล่อยวันละอย่างสองอย่าง ทำให้เราเห็นแล้วก็แบบ อุ๊ย อันนี้ก็สวย อุ๊ย อันนี้ก็อยากได้ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆนะคะ ในโอกาสสำคัญขนาดนี้เราก็อยากจะมีของที่ระลึกเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยเนาะ คือ สิบ ปีมันมีหนเดียวอะ มันไม่มีอีกแล้วไง แล้วก็แน่นอนนะคะ ว่ามันจะไม่จบแค่ อี พี เดียวสำหรับสินค้าของแบรนด์นี้ เพราะว่าเราสั่งมาอีก ตอนนี้ยังไม่ถึงนะคะ ก็เอาทีละอย่างสองอย่างไปก่อนเนาะ ให้มันเป็นเซตเซตไปเนาะ อันนี้ก็คือเราสั่งมาสองอย่างนะคะ ที่มาอยู่ในมือเราตอนนี้ อันแรกก็คือเสื้อนั่นเอง เป็นเสื้อยืดนะคะ นี่โฟบา อันนี้ก็คือว่าฝากพี่ที่รู้จักซื้อมานะคะ ซึ่งพี่เขาก็ให้ของแถมมา เป็นพวงกุญแจสามหน่อนะคะ โลโก้ของแบรนด์เขาเนี่ยก็คือเป็นรูปแอปเปิลนะคะ นี่เป็นมีลายปักตรงนี้นะคะ VOBA คือแบบเป็นเรียบๆเนาะ ข้างหลังเป็นแบบลายอย่างนี้ เป็นแบบเหมือนหิน เป็นเหมือนแบบเออสัตว์สีเนาะ Listen to my heart นะคะ ซึ่งมันก็คือเนื้อเพลง Heart ของ TFBOYS ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ ตอนแรกเราดูเฉยๆเราก็แบบว่าเอ้ย มันก็น่ารักดี แต่พอมาเห็นของจริงเนี่ย มันสวยกว่าที่คิดไว้อีกนะ อันนี้ก็คือไซส์ เราสั่งไซส์ M มานะคะ ไซส์ M ก็คือ อุ๊ย ก็พอดีอยู่นะ นี่ แล้วเสื้อเนี่ย เขาก็จะมาพร้อมกับกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าเล็กๆแบบนี้ เป็น TFBOYS แล้วก็ตรงเสื้อเนี่ยเขาก็จะมีกระดุมแป๊กมาให้ เราสามารถติดได้เป็น accessory นี่ น่ารัก ดูข้างหน้าก็อาจจะแบบเอ้ย ดูไม่ออกว่าแบบเสื้ออะไร แต่พอดูข้างหลังนะคะ Listen to my heart heart show me love baby เออ มันเป็นเสื้อติ่งแบบไม่ตะโกนอะเออ คืออย่างหนึ่งที่เราชอบสำหรับเสื้อตัวนี้ก็คือแบรนด์มันไม่ตะโกนเข้าใจปะ คือบางแบรนด์เขาจะทำชื่อแบรนด์แบบใหญ่มากอะ แล้วทำให้เราเดินไปไหนอะเหมือนมีแบรนด์เสื้อแปะอยู่อะว่าแบบสมมติ VOBA ตัวใหญ่ ฉันเดินไปไหนทุกคนก็จะแบบว่า อ๋อ อีนี่ใส่เสื้อ VOBA แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเสื้อที่ไม่ตะโกน ไปตะโกนข้างหลังแทนว่า listen to my heart นะคะ แล้วถ้าเกิดไม่ใช่คนที่เป็นติ่ง ไม่ใช่เป็นคนที่เป็น cover เนี่ย ก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่า เอ้ย นี่คือเสื้อ TFBOYS เขาเข้าใจเลือกเหมือนกันนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน มาเป็นอย่างนี้เลย กล่องน่ารักมาก นี่ Let Apple Play คือโลโก้แบรนด์ของเขาเป็น Apple ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เนี่ย แพคเกจจิ้งสวยขนาดนี้นะคะ มันคือหมวกทุกคน มันคือหมวกแก๊ปนะคะ หมวก baseball cap คือกล่องสวยมากไม่อยากทิ้งเลย อันนี้เราได้มาจากร้านหยางนะคะ ก็เป็นแนว street graffiti อีกแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนพ่นสีสเปรย์อะ จริงๆตรงนี้มีลายปักนะคะว่า เอ่อ V แล้วก็เป็นรูปแอปเปิลแล้วข้างในอ่ะมีมีตัว ที เอฟ ด้วยนะ แล้วก็ เหมือนตัว O เนี่ยเป็น Apple นะคะ V O B A เป็นชื่อแบรนด์เขา แล้วก็ตรงที่เป็นลายอย่างนี้ก็คือคำว่า fighting นั่นเอง ซึ่งจริงๆ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆ TFBOYS เนี่ยย่อมาจาก The Fighting Boys นะคะ เออ ชื่อมันอาจจะดูแบบ อะไรว่าไงอะ ดู ดูเชยไปหน่อยนะถ้าเกิดเป็นชื่อเต็ม แต่ว่าเราก็เรียก TFBOYS กันจนชินแล้วเนาะ นี่ ซึ่งจริงๆที่เราเลือกมาสองอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่แบบเราใส่ได้ เหมือนหมวกนี้เราก็เราก็เป็นคนชอบหมวกเนาะ นี่ลองใส่แล้วก็แบบอย่างงี้ อุ๊ยเธอน่ารักกว่าที่คิด อืม นี่ใส่แล้วเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ใส่หมวกด้วย เออ ป้ายยังไม่เอาออกเลย เฮ้ยเธอ เท่ เท่มาก คือดูดูเผินๆตอนแรกอะเรายังไม่ค่อยสะดุดตาลายเท่าไหร่เข้าใจไหมเราซื้อเพราะว่ามันเป็นของที่ระลึก TFBOYS แต่พอมันมาถึงจริงๆเรารู้สึกว่ามันสวยกว่าในรูปอะนี่ แล้วเราเป็นคนชอบเอ่อเขาเรียกอะไรลายอาร์ตอย่างนี้อยู่แล้วนะคะนี่อุ้ยเธอเสื้อก็พอดีมาก ต้องบอกก่อนว่าพวกเสื้อ streetwear ต่างๆอะเราจะชอบใส่เป็น oversize หน่อยๆเนาะ เพราะว่ามันจะแบบดูฮิปฮอปดูอะไรหน่อย เออ มันเก๋นะคะ นี่ ด้านหลัง ด้านหลังต้องแบบว่า อย่างเงี้ยนี่ Listen to my heart สุดยอดมาก เอาละเราต้องคิดก่อนนะคะว่าชุดนี้เราจะใส่ไปไหนดี แต่ว่าตอนนี้แบบขอเก็บไว้ในตู้ก่อนละกัน รอโอกาสใส่นะคะ อาจจะมีถ่าย react หรือเปล่า เออ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่มีแน่ๆก็คือว่าแบรนด์ VOBA เนี่ย มันจะยังไม่จบแค่นี้ค่ะทุกคน มันยังมีต่อ เรามีภาคต่อแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะมาถ่ายคลิปนี้นะคะ เราได้ทำการติดต่อสื่อสารกับทีม ซี อาร์ ที่ไปดูคอนเสิร์ตแล้วนะคะว่าที่ Pop Up Store ของ VOBA เนี่ยมีอะไรน่าสนใจนะคะ ให้เอามาฝากหน่อยสักอย่างหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าที่ เอ่อ Pop Up Store ของแบรนด์เนี่ย เราจะได้อะไรมานะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกัน อี พี ถัดไปแล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ